สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะ จะเป็นคนควบคุมช่องของใบเตย เราจะพาไปดูบาร์บีคิวบาร์บีใจ อยากจะรู้ว่าหกไม้ของเรานั้นเสร็จหรือยัง วิแต่มันน่ากินมากเลยนะ แล้วก็ หอมมาก
เรียบร้อยนะ
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
ว้าว บอกเลยว่าหอมมากๆ หอมสุดๆนะคะ ลองชิมสิคะ อยากจะรู้ว่าจะเป็นยังไง
ได้เลยฮะอันนี้ลองชิมผัดไทย ร้อนร้อนนะ ใช้ได้ไหมอร่อยอยู่นะ
อืม
อร่อยนะ อืมแต่เราว่าเผ็ดหน่อยเพราะว่าเผ็ดปะล่ะ สำหรับเราว่าไม่หรอก
ไม่นะ
อืม
โอเค
อุ้ยร้อนจะเริ่มมาแล้ว
อันนี้ร้อนเหรอ
ร้อนอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยร้อนหรอกอร่อย
เป็นไง เลิศ
แต่ว่าเขาไม่มีซอสให้หรอ ซอสมะเขือเทศหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เขาราดไปแล้วนี่ เขามีแต่ว่าเราไม่ได้ราดปะวะ
อ๋อนี่ไง เขาเป็นที่บีบ จะราดปะล่ะ
ไม่เป็นไร มามากินเลยเธอ
อันนี้ก็อร่อย
ไปกิน อร่อยอร่อย ชิมดูอร่อย อืม มะเขือเทศ อ๋อ ร้อน มะเขือเทศ อืม ทำอะไรเนี่ย โอ้มะเขือเทศ
ใจเย็น
มะเขือเทศลวกปาก
ๆ ร้อน
มาก อืม
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
อ่ะเธอก่อนเลยจ้ะ
เธอก่อนเลย
ไม่เป็นไร อ่ะ ก่อนเลย
จริงเหรอ
อืม
ว้าว อุ้ยจานใหญ่มากจานอลังเกิน
จานจริง จริงคุณนะ
เธอแต่เราไม่กินกุ้งนะใครจะกินก็กิน
อ๋อ ไม่ได้
อืมเป็นไงล่ะว่าเขาเกิน <laughs> ว่าเขาเกินบอกแล้วมะเขือเทศมันร้อน
นึกว่าไม่ได้ถ่าย โห ไม่ต้องเอาเข้าปากอะแค่จะเอาเข้าอะก็รู้สึกได้เลยว่าไอร้อนมัน
เออ แบบ มันเป็นน้ำข้างในอ่ะ
เออ
อ่า อ่ะมาดู บอกแล้วมันร้อน <laughs> บอกแล้วมันร้อน
ลิ้นไม่เป็นของตัวเองแล้วนะ
อืม
ลิ้นเป็นของใครก็ไม่รู้เพราะว่า
<laughs>
ไปหมดแล้ว เออ
ช้าฮะ ร้อนร้อนจริงมะเขือเทศอ่ะ มันเป็นน้ำ <laughs> เห็นปะเห็นปะบอกแล้วว่าร้อนเห็นปะ
โอ้
มันเป็นน้ำข้างในด้วย เออ ร้อน อร่อยปะ อร่อยนะ
อืม
เนาะ ร้อนไหมคะ
อยู่ดีก็พ่นไฟได้
เออเห็นปะล่ะบอกแล้วมะเขือเทศอะมันร้อน ลิ้นชาหมดแล้วอะเราอะ
บ้าจริง
<laughs>
ปากฉันลิ้นใคร
ลิ้นเราชาหมดแล้ว
ใช่
ทำพลาดก่อนแล้วอกหักอะไรตอนไหน เออใช่
กูไม่สนุกหักหรอก แค่ห่างกัน
ห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก
ใครขอห่างเอง
ผู้สัมภาษณ์
ทั้งคู่รักจนเหนื่อย
เธอเหรอ โอ้
อืม พอมันรักจนเหนื่อยมันก็ต้องคิดตังค์หน่อย เรียนเนาะไม่เราไม่เรียน
เรื่องส่วนตัวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้ว เรากำลังจะไปทัวร์ ดูว่าคาเฟ่แถวนี้เขามีอะไรกันบ้าง
แต่เอาจริงๆถ้ามาในวันปกติมันก็คงไม่ได้ร้อนมากป่ะเพราะว่าต้นไม้เขาเยอะอยู่
ใช่ แต่ว่า เอ้ยนี่ตอง เลี้ยวเข้าตรงนี้ก่อนดิ ไปดูไปดูสวนสัตว์กันก่อนไหมอยากเห็นสวนสัตว์
ได้จัดไป
เออ
ทางเข้าอยู่ไหนนะ
อ้าว อันนี้คืออะไรเออพื้นที่ส่วนบุคคล
นั่นน่ะสิ
เข้าได้แหละ ทำไมจะเข้าไม่ได้อ่ะ
ได้เข้าได้
เออไปไปเข้าไป
อ๋อนี่สวนสัตว์เขานี่ไงมินิซู
เออ
อ๋อ
นี่ไง
ลิง
แต่เขาไม่เห็นเปิดประตูเลยอ่ะ
เราต้องเปิดเข้าไปเองค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วเราดูรีวิวมายังไงวะเนี่ย ทำไมเธอถึงรู้กับเรา
อะไรวะ
ถ้าเข้าทางนี้ต้องปิดไอ้นี่เอ็มมา
หมาน่าจะไม่ได้นะเพราะว่า
น่าจะใช่ ไหนลองเข้าไปดูดิอ๋อเข้าไปตรงนี้เหรอ เปิดตรงนี้เหรอ
ใช่
ไม่ดูแต่ชอบแงะเท้าด้วย
แต่ว่า แต่ว่าน้องหมาน่ะ
ไม่ได้น้องหมาไม่ได้ น้องหมาเอาไว้ตรงนี้ก่อน ปิดปิดไว้ เนี่ยเอาเอา
หรือไม่ก็เข้าไปกันสองคนเราอยู่ข้างนอกรอมันจะมีไม้นิดนึง
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรากระทิบเข้าไปนะ
เออเพราะว่าหมา
ไป
ลงสัตว์
ไปค่ะ ว้า
เชิญค่ะ
ว้าวทำไมไม่มีคนเข้ามาเลยอะ ทำไมไม่มีคนเข้ามาเลยอะ มา
ปล่อยเต่ากับไก่เดินอยู่เดี๋ยวมันหลุดออกมาเพราะว่างั้นปิดประตูให้สนิทนะคะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมปิดประตูให้สนิทเริ่มข้างหน้าก่อนไหม
อ๋อ อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่ข้างหน้าตรงไหนนำไปไม่ได้
ควาย ควายหรือวัว
ควายหรือวัว
คืออยากเห็นน้องเต่าอ่ะ ชูคาต้า
ฉันอยากเห็นลิง
ลิงเหรอ
เออ เห็นเขาบอกว่า มีลิงแต่ไม่รู้ลิงอยู่ไหน ตอง
ระวังลื่นนะ
อุ้ยนี่ไง เป็ดเดิน ไป ไปลูบหัวเป็ด เออ ไปลูบหัวเต่าหน่อยไป ทำไมเต่าถึงช้า
เพราะว่า เต่าไม่รีบ
ไม่ถามต่อละ
สวัสดี
อุ้ย
ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามอันนั้นนั่นแน่
ว้าย น้องเต่าเธอเราจับได้ปะวะ
ได้แต่ระวังกัดนะเธอจับตรงข้างๆกัดกระดองอ้าว
จริงเหรอเต่ากัดด้วยเหรอ เต่ากัดด้วยเหรอ
มีปากนะ
มันมีแต่เราไม่รู้มันเมื่อกี้ทำตอนอย่างนี้แล้ว อย่างนี้เนาะ
จับได้
หนูอยากจับอ่ะ อุ้ย
ฉันถือให้ดีกว่าเธอจะได้ระมัดระวังตัว be careful ค่ะ
ว้ายเธอเขาจะหันหน้ามาหาเราปะ
ไม่หรอกจับได้เบาๆ
อุ้ยเรากลัว
<laughs> มันแค่กระดองเต่าเฉยๆค่ะ
ไม่เรากลัวน้องเขาหันหน้ามาอย่างนี้ไง
อ๋อ ไม่ไม่หรอกไม่หรอก มั้ง
ขอโทษนะคะ
ฉันก็ลุ้นกับเธอไปด้วยเนี่ย
เธอลองจับดิเธอกล้าจับปะ
ไม่ อายุกี่ปีแล้วอะเราอะ
เฮ้ย อ้าปากแล้วทิพย์อ้าปากแล้ว
งับนะปะ
ไป
แต่ว่าไก่เขาเยอะมากเลยนะเนี่ย
อันนี้ไก่อะไรอ่ะ
เออไก่
เนี่ยอันนี้คือไก่เหรอ
ใช่คืออะไรอ่ะไก่งวงเหรอไม่ใช่คืออะไรอ่ะทุกคนคืออะไรอ่ะ
ไม่มันคือไก่แต่ว่ามันไม่น่าจะใช่สายพันธุ์
ใช่เราไม่รู้จักอ่ะเราไม่มีความรู้ในด้านไก่เลยค่ะโอ้เราฟูฟ่องชนะขนอ่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี เธอ น่ารักอ่ะ
อุ้ย
ดูดิ
ตัวมันใหญ่เหมือนกันนะ
จริงเธอดูขาเขาสิ
กี่ปีแล้วอ่ะ น้องเดินหลบด้วย แต่ก็เดินช้าจริงนะ
เธอคิดว่าน้องน้ำหนักตัวเท่าไหร่
มันต้องอุ้มถึงจะรู้
โห
ห้าสิบ
น่าจะเกินนะ
เหรอนี่ว่าห้าสิบอุ้ย
อาจจะถึงก็ได้
ไม่ถึงโอ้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 
เออ เรามาอยู่ในจุดที่ต้องลุ้นเต่าเดินแล้วเหรอ แล้วคือนี่นะพื้นพื้นที่เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โอ้
ว่างๆอ่ะไม่เดิน
เออ
ต้องฝ่าอุปสรรคชอบความชีวิต adventure
ไม่เขาเขาหลบคน เขาหลบคน
เขามีมารยาท
เออเขามีมารยาท
ส่วนเราไม่มีมารยาทเพราะเราไม่ยอมหลบเต่า
เออ <laughs> เราต้องให้เต่าหลบโอ้ อันนี้คือไก่อะไรวะ
เธอ ไอตัวที่น่ากลัวที่สุดในบรรดาทั้งหมดอ่ะไอห่านตัวนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
มันจิก
จริงเหรอเธอรู้ได้ไง
เออห่านมันจิก
รู้ได้ไง
รู้ ฉันเคยโดนห่านจิก
จริงเหรอ
ห่านจิก อย่างนี้เลย
ฉันอยากจับคอแล้วทำเงี้ย
ก่อนที่เธอจะได้จับแค่เธอเดินเข้าไปมันก็วิ่งไล่กวดเธอแล้วค่ะ
จริงเหรอ
เราเดินไปทางนี้ดีกว่า เจ้าที่เขาแม่มันชูคอแล้วมันชูคอแล้วเธอ
เฮ้ยเธอมันไม่มีเขียน เป็ดปักกิ่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่ห่าน
อ๋อ
เป็ดปักกิ่งไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันคือเป็ดมันคือเป็ด
เนี่ย